สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสีที่มีชื่อว่านลินทิพย์ซึ่งบอนสีต้นนี้นะครับผมได้สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าโทษฐานของการมาสาย นี่ครับนี่คือ Facebook ของคุณ ที่ตั้งชื่อไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แม่ค้าไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ต่อไปนะฮะเราไปดูต้นที่ผมได้เห็นในเฟซนะครับว่าเป็นยังไงนี่เลยนะครับน้องสวยตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวดูไว้นะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ต่อไปเราไปดูต้นแม่นะครับว่าเป็นยังไงนี่ต้นแม่ของนลินทิพย์นะครับสวยนะฮะสวยสมชื่อเนาะชื่อก็เพราะนะรูปงามนามเพราะกันเลยทีเดียวต่อไปเรามาดูนี่กล่องพัสดุนะครับพัสดุที่ผมได้สั่งมา แม่ค้าส่งมาเมื่อวานนี้ ของส่งถึงวันนี้ฮะจากระยองนะครับมาถึงชัยภูมินะถือว่าเร็วมากๆเลยครับยังไม่มีการเปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะ เรามาแกะกันเลย นะครับ มีป้ายชื่อมาอย่างดีเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ สวยมากๆนะครับนี่ เป็นบอนสีที่สวยมากๆเลย เปิดหน้ามาก็ แจ่มแจ่มว้าวเลยนะครับ นี่ครับถือว่าตรงปกอยู่นะครับนี่ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมแกะให้ดูเฉยๆเนาะ เดี๋ยวจะเอาพัฒนาการน้องมาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ